เอาละฮะวันนี้เราอยู่กับคลิปของคุณ Monster Up กับ Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ ห้าสิบห้า ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูต้นฉบับ ผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดฉากมาเราจะพบกับซอมบี้ titan cameraman ครับ ที่ตอนนี้กำลังอาละวาดเหมือนฉากเดิมตอนที่แล้วเลย แล้วพี่โลของเราจากตอนที่แล้ว ก็โดนลูกหลงจากการกระทืบพื้น จนตอนนี้นอนแน่นิ่งไปเรียบร้อยแล้วเลยครับทำให้พี่คิริโตะต้องมาดูอาการอย่างรวดเร็ว ซึ่งพอพี่คิริโตะมาถึง พี่แกก็จะก้มฟังเสียงหัวใจ แต่ว่าเสียงหัวใจนั้นตอนแรกก็ยังเต้นอยู่ครับ แต่ผ่านไปไม่นาน สัญญาณชีพจรของพี่โล้นก็ดับลงทำให้พี่คิริโตะนั้นลนลานอย่างมากครับ แต่อยู่ดีๆ ก็เหมือนพี่แกนึกอะไรออก พี่คิริโตะได้เอามือหุ่นยนต์ของเขาขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ทำการดึงมือข้างที่เป็นหุ่นยนต์ออกทันทีครับ ด้วยแรงกระชากที่รุนแรงทำให้มือของพี่คิริโตะนั้นหลุดออกมาทันที แล้วก็มีสายไฟห้อยออกมาสองเส้นอย่าบอกนะว่าพี่คิริโตะจะปั๊มหัวใจพี่โล้นหรอ พี่คิริโตะเอาสายไฟ ยืดออกมาจนยาว จากนั้นก็ทำการเชื่อมไปที่ตัวของพี่โล้นก่อนที่จะช็อตไฟฟ้าใส่ อือหือ ผมว่ามันเกินการปั๊มหัวใจไปหน่อยไหม นี่มันช็อตกันละโว้ย แต่ด้วยความแรงของไฟฟ้าที่ถูกช็อตทำให้พี่คิริโตะก็ได้นอนจากพี่โล้นอย่างรุนแรงเลยครับ ซึ่งสภาพพี่คิริโตะก็จะนอนแน่นิ่งไปเลย ส่วนทางพี่โล้นก็ได้ลืมตาขึ้นมาแล้วครับ ถือว่าช่วยชีวิตได้สำเร็จ พอพี่โล้นลุกขึ้นมาได้ พี่แกก็เอามือเช็ดปากครับ ก่อนจะหันมาเห็นพี่คิริโตะที่นอนแน่นิ่งอยู่ พี่แกก็รีบเดินมาหาอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนพี่คิริโตะของเราจะไม่ไหวเลยครับ แถมไฟใต้กล้องของพี่แกก็กระพริบใกล้ดับ จากนั้นก็ดับไปเลยทำเอาพี่โล้นตกใจจนเอาหน้าเข้ามาใกล้ เพื่อดูอาการพี่คิริโตะทันที แต่เราจะเห็นนะครับว่าไฟกล้องก็ยังคงกระพริบอยู่ และหลังจากนั้นก็ปาบเข้าให้ พี่คิริโตะต่อยพี่โล้นเข้าให้หนึ่งที อะไรกันครับเนี่ย นี่มันเป็นการแกล้งกันเหรอ พี่โล้นนี่ถึงกับจับคางที่โดนต่อยเลยฮะ สงสัยจะเจ็บ หลังจากนั้นพี่คิริโตะก็พยายามจะลุกขึ้นยืน พี่โล้นก็ยื่นมือเข้าไปช่วยครับ แล้วพอทั้งคู่ลุกขึ้นมาเสร็จ ทั้งคู่ก็จะมองไปทางลูกแก้วพร้อมกัน ที่ลูกแก้วสองก้อนยังคงวางอยู่ที่พื้น แต่หลังลูกแก้วพี่ซอมบี้ ที วีแมนเตรียมสยายปีก เพื่อเตรียมจะบินมาฉกลูกแก้วเรียบร้อยแล้วแหละครับ บอกเลยว่างานนี้ใครไวใครได้ หลังจากนั้นพี่โล้นก็จะกวักมือเรียกพี่คิริโตะให้ขึ้นมายืนบนมือครับ อย่าบอกนะว่าจะโยนพี่คิริโตะไปอ่ะ เดี๋ยวนะ แต่ก่อนจะโยน พี่โล้นแกใช้ปืน ยิงลูกแก้วทั้งสองให้ลอยขึ้นฟ้า ก่อนจะหมุนตัวและโยนพี่คิริโตะไปอย่างสวยงาม พี่คิริโตะที่พุ่งตัวไปกับพี่ซอมบี้ ที วีแมนที่กำลังบินมา ทั้งสองได้ยื่นมือไปหาลูกแก้วทั้งคู่ และสุดท้าย อืม คือได้ไปคนละเม็ดครับ พี่คิริโตะได้เม็ดสีฟ้าไป ส่วนทางด้านของซอมบี้ ที วีแมนจะได้เม็ดสีชมพูไปครับ ซึ่งมันก็จะเอาไปให้หมอกาดำทันที แม่ไอ้เจ้านี่มันรู้งาน พอหมอกาดำได้ลูกแก้วไว้ในกำมือ ตัวของเขาก็เหมือนจะสื่อสารกับซอมบี้ titan cameraman ครับ ซึ่งซอมบี้ titan cameraman ก็จะก้มตัวลงมาต่ำเพื่อหาหมอกาดำ เหมือนกำลังเตรียมรับฟังคำสั่งยังไงอย่างนั้น ซึ่งหมอกาดำก็จะยื่นมือไปหาซอมบี้ titan cameraman ด้วยนะครับ ก่อนที่ตัวของเขาจะพูดขึ้นมาว่า การสร้างสรรค์ของฉัน แต่ดูเหมือนว่าในจังหวะนั้นเอง ตัวของไททันดิวแมนจะลุกขึ้นมายืน และตั้งหลักได้แล้วแหละครับ ก่อนจะมุ่งหน้าเดินมา โดยในจังหวะนั้นเองหมอกาดำก็จะสั่งการทันทีเพื่อให้ตัวของซอมบี้ Titan Cameraman ไปจัดการฆ่าไททันดิวแมนทิ้งซะซึ่งทั้งสองก็จะปะทะกันอีกรอบคราวนี้ตัวของไททันดิวแมนจะออกหมัดไปก่อนแต่ดูเหมือนว่าตัวของซอมบี้ Titan Cameraman ก็จะเอาหนวดมารับเอาไว้ได้แถมยังบีบมือของไททันดิวแมนแตกอีกก่อนที่จะเอาหนวดอีกอันจับปากของไททันดิวแมนเอาไว้เพื่อไม่ให้ไททันดิวแมนโจมตีได้ครับแต่ในขณะนั้นไททันดิวแมนก็กำลังจะขัดขืนแต่ตัวของซอมบี้ Titan Cameraman ก็เตะตัดขาเข้าให้ก่อนที่จะปล่อยหนวดจากมือซ้ายและไปล็อกจับที่แขนแทนและดูเหมือนว่าตัวของหนวดจะแรงเยอะมากๆครับเพราะหนวดทั้งสองเส้นกำลังทำการดึงถึงร่างของไททันดิวแมนอยู่และใช่ครับคือแขนของไททันดิวแมนนี่คือขาดกระเด็นเลยฮะและเท่านั้นยังไม่พอนะแขนที่มันขาดกระเด็นไปได้กระเด็นไปหาพี่คิริโตะซะอีกแต่งานนี้ก็เป็นพี่โลนครับที่พุ่งเข้ามาช่วยพี่คิริโตะเอาไว้ตัดกลับมาที่ซอมบี้ Titan Cameraman กันบ้างที่ตอนนี้เขาจะใช้หนวดที่ดึงแขนขวาของไททันดิวแมนทำการล็อกเอาไว้ตรงจุดที่แขนของไททันดิวแมนขาดครับจากนั้นก็ปล่อยหนวดอีกข้างจากมือก็จะใช้มือของตัวเองจับขาของไททันดิวแมนเอาไว้แต่จังหวะนี้ไททันดิวแมนก็ได้โอกาสขอต่อยสวนสักหมัดเถอะวะแต่ว่าเจ้าหนวดของซอมบี้ Titan Cameraman ก็มาจับแขนเอาไว้ได้อีกแต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนคราวนี้จุดประสงค์จะไม่ใช่ที่แขนครับแต่เป็นที่กลางหน้าอกที่ตัวของไททันดิวแมนเก็บลูกแก้วสีเขียวไว้นั่นเองและในความสิ้นหวังที่ลูกแก้วสีเขียวกำลังจะถูกชิงออกมาจากไททันดิวแมนอยู่ดีๆก็มีระเบิดปามาปักหนวดของซอมบี้ Titan Cameraman เอาไว้ครับทำให้ซอมบี้ Titan Cameraman ต้องหยุดการกระทำเอาไว้หลังจากนั้นก็ตูมแรงระเบิดผลักไททันดิวแมนออกไปส่วนซอมบี้ Titan Cameraman ที่โดนระเบิดเข้าไปเต็มๆก็ทรุดลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยแล้วแหละครับซึ่งคนที่มาช่วยพวกเราก็ไม่ใช่ใครอื่นครับแต่เป็นพวกพี่ๆสปีกเกอร์แมนที่จัดหนักจัดเต็มมาพร้อมกับลุงจีแมนและตัวของเจดัชเชสแอสโต toilet อีกด้วยแถมยังมีรถลำโพงพวกนี้อีกนะคือบอกเลยว่าเห็นครั้งแรกก็ดูน่ารักมากเลยครับและเราจะเห็นว่ามีระเบิดอีกชุดที่ปามาปักใส่หัวของเจ้าซอมบี้ Titan Cameraman หลังจากนั้นก็ตูมตามอีกหนึ่งทีจนเจ้าซอมบี้ Titan Cameraman นั้นโกรธจริงๆก็เลยเอาหนวดไปจับพวกพี่สปีกเกอร์แมนที่คีย์บอร์ดมาและบีเลสจนแตกคาหนวดไปเลยครับโหยังโหดแต่ในจังหวะนั้นเองลุงจีแมนของเราก็มาถึงพอดีครับแถมไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงก็เปลี่ยนแขนเป็นปืนยิงซัดใส่ซอมบี้ Titan Cameraman ทันทีอือหือเล่นเอาซะอาวุธร่วงไปหนึ่งข้างแต่มีเหลือที่เจ้าซอมบี้ Titan Cameraman จะยอมมันเตรียมพุ่งเข้าใส่ตัวของลุงจีแมนทันทีครับแต่ด้วยการ combo ของเจดัชเชสแอสโต toilet เจแกได้ปล่อยโซ่มาล็อกขาตัวของซอมบี้ Titan Cameraman เอาไว้แล้วครับก่อนจะดึงกระตุกจนหน้าฟาดล้มลงจมพื้นจากนั้นพวกรถถังสปีกเกอร์ก็จะมาปล่อยคลื่นเสียงอัดใส่หน้าอีกโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น combo คอมจอยจริงๆโว้ยแต่ถึงจะโดนไปขนาดนั้นเจ้าซอมบี้ Titan Cameraman ก็พยายามจะสวนกลับครับโดยการใช้หนวดของเขาโจมตีพวกรถถังสปีกเกอร์แต่ว่าก็โจมตีพลาดไปเพราะเจ้ารถถังนั้นถอยหลังหลบได้ทันแม่มันต้องอย่างนี้สิฟ้าและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามีจรวดสองอันยิงมาจากข้างหลังอาเจดัชเชสแอสโต toilet ครับซึ่งจรวดก็จะพุ่งตรงไป ใส่ตัวเจ้าซอมบี้ Titan Cameraman แต่เจ้าจรวดนี้ไม่ใช่จรวดที่ยิงแล้วระเบิดนะครับ แต่เป็นการยิงเพื่อไปติดตั้งอุปกรณ์ไอพ่นเพื่อผลักให้ตัวของซอมบี้ Titan Cameraman นั้นไม่สามารถขยับไปไหนได้ แต่ระหว่างที่เจ้าซอมบี้กำลังโดนผลักอยู่ ตัวของมันก็ดันเหลือบไปเห็นขีปนาวุธก่อนหน้า ที่ยังทำการจุดไม่สำเร็จครับ ตัวของมันก็เลยใช้หนวด ในการจับขีปนาวุธมากลืนเข้าท้องซะเลย อะไรกันวะครับเนี่ย นี่กะจะให้ตุยกันให้หมดเลยสินะ พีชีพไปเลยว่างั้น ซึ่งพอกินเข้าไปเท่านั้นแหละ ทั้งหน้าและปากตรงกลางอก ก็จะมีลำแสงสีฟ้าที่เปล่งออกมา แถมหน้าของลุงจีแมนก็ดูตกใจมากๆ รวมไปถึงอาเจดัชเชสแอสโต toilet ด้วยครับ จากนั้นไม่นานระเบิดก็ได้ปะทุขึ้น และนั่นคือระเบิด อี เอ็ม พี ที่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่สามารถทำงานได้ครับ เราจะเห็นว่าพี่สปีกเกอร์แมนสองคนนี้ที่ขี่บอร์ดอยู่ดีๆ บอร์ดก็ดับไปกลางอากาศซะอย่างนั้น ส่วนพวกรถถังที่โดนคลื่น อี เอ็ม พี เข้าไป ก็ดับแน่นิ่งไปแล้วครับ แม้แต่เจดัชเชสแอสโต toilet หรือแม้แต่กระทั่งลุงจีแมนที่โดนคลื่นนี้เข้าไป ก็ทำให้ส่วนของเครื่องจักรที่เป็นลำตัวหยุดทำงานในทันทีจะตกลงมาสู่พื้นครับ แถมคลื่นมันยังกว้างมากกระเด็นไปโดนพี่คิริโตะอีก ซึ่งพี่คิริโตะก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เช่นกัน ตัวของซอมบี้ Titan Cameraman ที่ลุกขึ้นมาตั้งหลักได้ ก็เตรียมหาเหยื่อเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าตัวของพี่คิริโตะที่ถือลูกแก้วอยู่นั้น จะพยายามใช้พลังของลูกแก้ว และมันก็สำเร็จครับ ตัวของพี่คิริโตะนั้นลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งตัดกลับมาที่ฝั่งของซอมบี้ Titan Cameraman ที่เดินตรงมาหาอาเจดัชเชสแอสโต toilet ครับ ซึ่งตัวของพี่คิริโตะที่ลุกขึ้นมา ก็พยายามจะช่วยด้วยพลังของลูกแก้ว แต่ดูเหมือนว่าจะใช้ไม่ได้ แต่ทางด้าน G-Man ก็เหมือนจะพูดขอร้องพี่คิริโตะอะไรสักอย่างหนึ่งครับ และผมคิดว่าคงไม่ต้องเดากันแล้ว G-Man คงจะขอให้โยนลูกแก้วเข้ามาในตัวของเขา แต่ลุง G-Man ก็นึกถึงคำพูดของพี่ขวานขึ้นมาได้ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิด G-Man ใช้ เอ็กซ์ สิบแปด อีกครั้งหนึ่ง เอ็กซ์ สิบแปด มันก็จะฆ่าเขา แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นลุง G-Man ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะใช้พลังนี้อีกทีครับ ถึงแม้ว่าพี่คิริโตะจะยังลังเลก็ตาม แต่ลุง G-Man ก็ยังคงหนักแน่นในการตัดสินใจ และได้พยักหน้าให้พี่คิริโตะครับ พี่คิริโตะจึงโยนลูกแก้วเข้าไปในแกนกลางของลุงจีแมนทันที ก่อนที่ภาพจะตัดไปครับ ซึ่งเมื่อภาพกลับมาเราจะเห็นแท็บเล็ตพร้อมกับรูปของ titan cameraman ที่เขียนว่าติดเชื้อไปแล้ว ซึ่งคนที่ยืนดูอยู่ก็คือตัวของ tvman นักวิทย์ที่ถึงกับอุทานออกมาว่า what the F แต่ตัวของเขาก็จะเงยหน้าขึ้นมา ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่า ความหวังทั้งหมดอยู่กับเจ้าแล้วคอกแมน เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไททันคอกแมน แต่ว่าไททันคอกแมนไหนวะเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ